สรุปประเด็นทองคำนะครับนักลงทุนครับประจำวันที่ 23 เดือนมิถุนายนนะซึ่งการสรุปของผมในค่ำคืนนี้น่าจะสามารถใช้ในการเทรดทองคำในตอนเช้าได้ด้วยเหมือนกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นเราได้คุยกันแล้วนะครับถึงสาเหตุการปรับตัวลงของราคาทองคำในวันศุกร์ว่าทำไมมันถึงลงแรงลงเฉยๆคือการลงเพราะตัวเลขตอน 20:45 นั้นถูกต้องแล้วแต่ที่ลงแรงมากไปกว่าเดิมเป็นเพราะว่ามีการคลายสถานะจากข่าวของวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นครับขึ้นเท่าไหร่ ลงเท่านั้นและก็ลงเพราะตัวเลขต่ออีกชุดหนึ่งนี่คือการลงแบบ2เด้งแต่หลังจากนั้นนักลงทุนครับผมสามารถพูดได้ในตรงนี้เลยว่าถ้าไม่ได้มีข่าวใหม่ข่าวใหญ่ข่าวด่วนอะไรเข้ามาเสริมหลังจากนี้ทองคำจะเจอแค่2อย่างถ้าไม่ปรับฐานเลยในช่วงของต้นสัปดาห์หน้าก็คือวันจันทร์หรือวันอังคารก็ได้เดี๋ยวทองคำจะเริ่มมีการฟื้นตัวด้วยตัวของเขาเองครับ ทีนี้ประเด็นที่3ที่เรานัดมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสงครามตอนนี้นะครับมีหลายๆคนเนี่ยนะครับ inbox ส่งข่าวเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยซึ่งส่วนตัวผมเองก็ได้นะครับจับตาดูสถานการณ์ดังกล่าวอยู่ตลอดเวลาครับทุกท่านสื่อที่น่าเชื่อถือได้นะครับนักทุนครับเริ่มมีการรายงานแล้วว่าอิสราเอลนั้นได้มีการเคลื่อนกองกำลังพลนะครับ รถถัง แล้วก็กำลังพลต่างๆเนี่ยไปประชิดนะครับในบริเวณที่ใกล้เคียงกับเขตชายแดนของเลบานอนทางตอนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเลบานอนทางตอนใต้นะครับนักทุนครับก็จะมีกองกำลังอีกชุดหนึ่งที่ทุกท่านรู้จักกันดีในนามของฮิสบอลเลาะห์นะครับซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นทหารที่มีศักยภาพสูงมากนะครับในเขตตะวันออกกลางที่ได้รับการหนุนหลังจากทางอิหร่านและก็ชาติพันธมิตรชาวมุสลิมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับทุกท่านครับตลาดก็เลยกังวลใจนะครับว่านี่อาจจะเกิดเป็นสงครามใหญ่ก็ได้บางคนนะครับคอมเมนต์ พิมพ์มาในภาพผมก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกคุณนะฮะข่าวนี่มันก็โจมตีกันทุกวันอยู่แล้วประทานโทษนักทุนครับเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าอะไรครับทุกท่านครับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์กับทางฝั่งของฮามาสเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮามาสเนี่ยทุกคนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่ายังไงยังไงก็ไม่สามารถที่จะต่อกรต้านทานกองกำลังของอิสราเอลได้แต่ทางฝั่งของฮิสบอลเลาะห์นี่ไม่เหมือนกันครับทุกท่านครับศักยภาพของเขารวมไปถึงกองหนุนของเขาที่เพื่อนๆเขาออกมาบอกแล้วนะครับว่าพร้อมจะเข้ามา support ทุกเมื่อเลยถ้าหากว่าอิสราเอล เดินหน้าเข้ามาสู่นะครับชายแดนของเลบานอนจริงๆครับเรื่องนี้ต้องจับตาดูนะครับมีหนำซ้ำยังมีการกล่าวของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกันครับได้มีการเคลื่อนนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบเนี่ยเข้าไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วเพื่อเตรียมรองรับนะครับในส่วนของเขาเรียกว่าภัยความรุนแรงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้อีกฟากหนึ่งถ้าข้ามมายังฝั่งของเอเชียครับก็มีการเคลื่อนนะครับเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Theodore Roosevelt นะครับนั่นจุดครับไปที่เกาหลีใต้เหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยทางเกาหลีใต้ญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกากำลังจะจัดนะครับซ้อมรบชุดใหญ่เช่นเดียวกันเพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์หลังจากที่ผู้นำของประเทศรัสเซียนั้นซึ่งก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปจับมือกับผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนจับมือในลักษณะไหนครับสรุปง่ายๆเลยว่าถ้ามีสงครามเกิดขึ้นกับเกาหลีเหนือหรือว่ารัสเซียเมื่อไหร่แล้วก็ทั้งสองนั้นจะเป็นพันธมิตรที่คอยช่วยเหลือกันและทางฝั่งของเกาหลีเหนือนั้นก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะส่งนะครับในส่วนของพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับทางฝั่งของรัสเซียครับทางฝั่งของเกาหลีใต้ก็เลยมีการนะครับโต้กลับเช่นเดียวกันครับบอกว่าเดี๋ยวเราจะส่งนะฮะอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไปสนับสนุนยูเครนด้วยเช่นเดียวกันครับนักลงทุนครับนี่เป็นอีกฟากหนึ่งที่น่าสนใจทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าเอาสั้นๆคุณครับมันจะหนุนราคาทองคำหรือไม่แน่นอนครับเราอยากจะรู้ว่ามันจะหนุนราคาทองคำหรือไม่นั้นก็ต้องมาดูที่เจ้าบ้านซึ่งก็คืออิสราเอลนั่นเองว่าเขาจะมีการขานรับกันอย่างไรและการดูเจ้าบ้านนั้นเราจะดูจากนะครับนักลงทุนครับดัชนีเทลอาวิฟครับทุกท่านก็คือ TA35 ซึ่งมีการเปิดตลาดในวันอาทิตย์และก็ปิดการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในวันพฤหัสบดีครับเขาจะไม่เหมือนกับตลาดหุ้นของอเมริกานะดังนั้นสถานการณ์ต่างๆนะครับทุกท่านครับเราจะสามารถรับรู้และรับทราบได้เลยครับเราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับก่อนที่ TA35 เนี่ยจะปิดทำการไปเราจะพบเจอว่าเกิดแท่งเทียนสีแดงนะครับใน time frame 1ชั่วโมงโดนเทกระจาดกันมาอย่างต่อเนื่องนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตลาดหุ้นของอิสราเอลเนี่ยเริ่มมีการสะท้อนถึงความกังวลกับบางสิ่งบางอย่างแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดสงครามได้จริงๆและพอเปิดราคามานะครับนักลงทุนครับในวันอาทิตย์นี้อีกก็พบเจอว่าดัชนีในตลาดหุ้น TA35 ก็ยังคงโดนเทขายอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้มีการลงต่อจนหลุดจากแนวรับแต่อย่างใดนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวในวันนี้นะแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยเกิดความวิตกกังวลใจจริงแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นกลัวขนาดนั้นครับนักลงทุนครับดังนั้น ก็เลยต้องบอกกับนักลงทุนว่าถ้าสงครามยังไม่ได้เริ่มต้นจริงๆนะครับแบบว่าอิสราเอลเนี่ย โจมตีและก็เคลื่อนกำลังพลประชิดแบบชายแดนจริงๆจังๆเลยนะครับมีการสู้รบกันแบบ ที่ไม่ใช่แบบว่ายิงกันแค่แถวๆชายแดนนะครับนักลงทุนครับ มันจะหนุนทองได้ไม่มากนะครับโอ้โหคุณพูดแบบนี้จบละขาบายนะครับคือมันต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาจริงๆครับทุกท่าน เอานั้นนะเอาแบบนี้คุณครับแบบไหนมันจะหนุนทองได้บ้าง keyword สำคัญที่จะหนุนทองได้นั้นคือกองกำลัง ปฏิวัติของอิหร่านเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งมันก็จะมาหลังจากที่อิสราเอลต้องบุกเข้าไปในเลบานอนก่อนถ้ามีแนวโน้มเป็นแบบนั้นทองคำจะเริ่มขึ้นเองครับนักลงทุนครับเอ้าแล้วอย่างตอนนี้ล่ะคุณครับไอตอนที่คุณไลฟ์อยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าอิสราเอลเขาบุก เข้าไปในเลบานอนแล้วเหรอครับยังเลยครับทุกท่านครับก่อนหน้าที่เราจะมาไลฟ์กันเนี่ยผมก็เพิ่งจะตรวจสอบข่าวไปกำลังรอลุ้นกันแบบใจจดจ่อเลยว่าเอ๊ะ อิสราเอลเนี่ยจะมีการบุกอะไรไหมสหรัฐอเมริกาบอกว่านะครับอาจจะเกิดขึ้นภายใน 1-3 สัปดาห์นี้นะครับเนี่ยนักลงทุนดูสิครับเห็นไหมฮะ เพิ่งจะมีการทวิตนะครับจากทางฝั่งของทวิต Channel ที่ชื่อว่า What the Media Hides นะครับนักลงทุนครับมีผู้ติดตาม 400,000 กว่านะครับบอกว่า Multiple US aircraft นะครับ carriers นะครับ moving toward the Israel coast นะครับก็หมายความว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาหลายลำเลยนั่นกำลังมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งของอิสราเอลนะครับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับนักลงทุนครับคอย support นะฮะทางฝั่งของอิสราเอลเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่ามีสงครามกับทางฝั่งของฮิสบอลเลาะห์ตกดีก็ต้องจับตาดูครับทีนี้ถึงคำถามที่ว่าแล้วแนวโน้มว่ามันจะเกิดเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหมคุณผมเคยบอกหลักในการดูกับนักลงทุนไปว่าสงครามใดๆก็ตามแต่ถ้าถูกรายงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอย่าเพิ่งไปเชื่อมากแต่จะมีสิ่งที่น่าเชื่อถือได้คือข่าวที่รายงานออกมาจากสถานทูตของณประเทศนั้นๆซึ่งได้รับการยืนยันแล้วครับนักลงทุนครับไม่ว่าจะเป็นแคนาดาหรือว่าจะเป็นประเทศรอบๆตะวันออกกลางนั้นได้มีการออกนะฮะหนังสือการแจ้งเตือนบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังเลบานอนแคนาดาเนี่ยนะครับกำลังเตรียมความพร้อมนะฮะชุดใหญ่เลยนะครับนักลงทุนเรือบรรทุกที่เป็นเรือทางขอไปครับที่เป็นเครื่องบินทางด้านการทหารเนี่ยเตรียมอพยพชาวแคนาดาออกจากเลบานอนครับประมาณ 45,000 คนอันนี้ที่สำนักข่าวเขามีการรายงานมานะครับดังนั้น ต้องบอกเลยว่ากรณีดังกล่าวนี้โอกาสที่จะเกิดสงครามในอนาคตเนี่ยมีสูงมากครับนักลงทุนครับประมาณนี้เลยนะทุกท่านนะ ทีนี้คำถามของพี่รัฐรัตน์เดี๋ยวผมค่อยไปเรื่องนาโต้นะอันนั้นเป็นอีกเคสหนึ่งครับก็สรุปจบไปแล้วนะครับนักลงทุนครับกับประเด็นที่รายงานเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความคาดหวังว่ามันน่าจะสามารถหนุนให้ราคาทองคำนั้นเปิดตัวขึ้นได้ ทองเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นข่าวที่มาในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์และเราได้เห็นแล้วว่าดัชนี TA35 มันปรับตัวลงจริงเป็นการสะท้อนถึงความกังวลดังนั้นโอกาสที่จะแก็บขึ้นของราคาทองคำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วครับนักลงทุนครับแต่ผมก็จะแจ้งเตือนกับพี่ๆขาบายเลยนะว่าถ้าแก็บขึ้น และไม่ได้มีข่าวสงครามที่มันจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้มันจะเป็นลักษณะของการแก็บขึ้นและก็ไหลกลับลงมาต่อครับเป็นลักษณะนะครับเป็นไปตามเทรนด์ทางด้านของเทคนิคเขา มันจะไม่ใช่แบบว่าแก็บขึ้นปุ๊บและก็ขึ้นไปเลยยาวๆครับลักษณะการโดดแก็บขึ้นและขึ้นไปเลยยาวๆนั้นจะเป็นข่าวที่ว่า อิสราเอลบุกเข้าไปในเลบานอน และกองกำลังพันธมิตรปฏิวัติอิสลามนั้นของทางฝ่ายอิหร่านเข้ามาร่วมด้วย แบบนี้ทุกท่านทองเนี่ยมันจะไปแล้วไปรับแล้วผมบอกเลยว่า 2,400 เนี่ย ไม่เกิน 2 วันครับ มันดีถึงเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ ดังนั้นพี่ๆนักทุนครับขา buy เข้าใจตรงกันไหมครับทุกท่านครับ ถ้าพี่ๆขา buy ขา sell ทุกคนในไลฟ์ของเรานะครับ 650 ท่าน เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ รบกวนช่วยพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะ ขอบคุณมากเลยครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ รายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ